เข้าครัวไปทำกับข้าว
ฉัน หมุน
ก็บอกเมนูมาเลย
เออ
<laughs> เข้าครัวไปทำกับข้าว เออมันต้องมีชื่อเมนู
ง่ายเลย
ใช่ถ้าเธอไม่ถ้าเธอแพ้สิเธอตอบไม่ได้อ่ะ
ก็คือหนูชนะ เอาแต่หนูหลอกให้ม้าพูดได้นะ
ใช่แต่จริงๆคือเป็นคำต้องห้ามก็คือห้ามพูดคำบนหัว
ม้าก็แพ้ไง
ใช่แต่ว่ามาตอบคำบนหัวไปแบบมาคือแอะแอะแ
เอ๊ะเอ๊ะไปแล้
อ๋อเหรอ
ว
โอ้ยฉันก็งงนะเนี่ยเออ
เล่นมาตั้งนาน
ตกลงคือให้ตอบหรือไม่ตอบ
ห้ามพูดคำบนนี้
อ่
ห้ามพูด
แต่ว่าหมา
า
ก็คือแถไปเรื่อยๆให้พี่กูด
สามารถล่อให้พี่พูดให้พี่กูด
good yeah
พี่กูด
คือ
อะไรเนี่ย
okay
yeah
พี่กูด
เราย้ายเกาะแล้วค่ะจากเกาหลีไปอังกฤษค่ะรณเราข้ามเกาะกันแล้วค่ะ
ไป ลอนดอน แล้วก็ไปจีนด้วยเยอะไปหมด
ใช่ ไหนลองเปลี่ยนคำกันหน่อยดีกว่า เปลี่ยนคำอ่ะ
มาเดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตแอบถอด
ต้องหลอกให้พูด
เราต่ออีกเหรอ
ใช่ไม่ต้องแบบ
ใช่หมามาต้องห้ามพูดคำตรงนี้แต่ว่าหมามาต้องหลอกให้พี่กูดพูดคำบนนี้
เออ ใช
หรอ
ของพี่กูด
่ มาเดี๋ยวพลอยขออนุญาตดึงป้ายนี้ของพี่กูก่อนนะ
หรอ โอ๊ยตายแล้วฉัน
เอาละ
เนี่ยฉันรู้แล้วว่าอายุ60น่ะสมองมันเป็นยังไง
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
หรือว่าทายคำบนหัวไหมล่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนกติกากลางคันทายคำบนหัว
ใช่คำบนหัว
ง่ายกว่านะเธอ
ง่ายกว่า
เออ
ได้
ใช่
ทายคำบนหัวก็เหมือนพี่กูดทายเมื่อกี้
เธอต้อง
โอ
เลย
เธอต้องเข้าใจแล้วก็เคารพบัตรผู้สูงอายุฉันด้วย
เคทายคำบนหัว ก็คือทายคำบนหัวต่อไป
ใช
ใช
เออ่
่
ถ้าอย่างนั้นฉันก็งงนะเนี่ยว่าจะเล่นยังไงเนี่ย
ทายคำบนหัวของตัวเองด้วยนะวงเล็บ
ถูกบนหัวของตัวเองใช่ค่ะ
ถูก
ใครทำบนหัวของตัวเองอ๋อโอเคอย่างเมื่อกี้ที่แม่
ถูกอ่ะ
แต่หนูก็ต้องเป็น
ทำ
ใช่
คนพูดใบ้หมา
ใช่ครับผม
ใช่
ใช่
ง่ายกว่าเยอะอะ
ช่วยกันอันนี้ของ อันนี้ของพี่กู๊ด
อ่าของกู
ใช่
ก็ต้องหลับตา
ก็คือมาม่าใส่ให้พี่กู๊ด
อ่ะอันนี้ เดี๋ยวให้มามาใส่ให้
ปึ้ง
กลางยังเนาะ
ปึ้งอันนี้มาม่าใส่ให้พี่กู๊ด
นี่
ใช่
หลับตาหลับตาหลับตา
อันนี้ของ หลับตา
เอาไป
โอ้อย่าทำหนู
ก่อนหลับตา
เก้าอี้มันลื่น
ปึ้
แต่หนูก็ตก
ง
ปึ้
แม่
เก้าอี้
ง
ปึ้งแล้วก็
แม่เป็นคนมือไม้หนักอ่ะ
หนูจะตกเก้าอี้เด้อ
อันนี้พี่กูใส่ให้มามาเดี๋ยวมามาหลับตานะ
โครมเลยนะ
อ่ะหลับตาหลับตา
คะ
โครมกลางไลฟ์เลยนะ
ปึ้งนะคะปึ้งว้าว
นี่เอาแล้ว
นี่ พี่บอกว่ามาก็ดูคลิปที่เราไปออกรายการน้องเก่งมาก
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่บอกว่าไม่คิดว่าการไลฟ์ตอนจะยากขนาดนี้
ใคร
MC คนยุค90จ้า
เออ
เอ็นดูเอ็นดู
90
ใช
ใช
90 Gen
่
่
Y
ใช่
เข้าสู่ Gen Y เหรอ
Gen Y จ้า
แล้ว
กูอย่าเพิ่งเข้ามาที่ช่องนะเดี๋ยวเห็น
ทำไม
อุ้ยขอโทษที
เห็นไหม ติ๊กกี้ยังไม่ทันไรเลยอนัญญา
อุ้ย มีคนแอบ
โอ้ผมหนู
มีคนแอบนะคะ
อืมจ้ะ
งั้นเริ่มเลยไหมคะทายคำบนนี้ได้เลยครับผม
เอาใครก่อน เอาฉันก่อนอ๋อเหรอปกติเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาเรียกฉันว่า
มาพูดก่อนก็ได้ ม้าจุ๋ม
อุ้ยถูกเลยเร็วมาก
มันง่ายไป มันง่ายไปนะ
ชนะไหมอ่ะ ชนะไหม
เหมือนแบบ ทุกคนเป็นข้างอนัญญาโดยไม่เกรงใจกับบัตรผู้สูงอายุฉันเลยจริง
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
แล้ว
อันนี้คือเร็วมาก
ง่ายจัง ตอนฉันเสียแล้วฉันก็
อ่ะแล้วถ้าหมาล่ะคะหมาอ่ะเนี่ยให้พี่กูดใบ้หน่อยพี่กูดใบ้หน่อย
อ่ะมามาละอ่ะไหน ลองใบลองใบ
เผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มคือ
เผ็ดหวานสามรส
อุ้ย
อุ้ย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แซ่บ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
จัด
ใกล้เคียงใกล้เคียง
จ้าน
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่
เผ็ด แบบมันคืออะไรแบบการเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มใดๆใช่
เผ็ด รสชาติ
ภูมิใจค่ะภูมิใจ
ในที่สุดผ่านพ้นไปได้ค่ะ ลุ้นตั้งนานกับอีบนหัวเนี่ยจริงๆมันรู้สึกแบบเนอะ
เออแอบ
ว่
กังวล
ลุ้นแอบลุ้น
า
ลุ้นมาก
จริงนี่อุ้ยพี่คนนี้คุณนินตาบอกว่ามาชนะภายใน15 วินี่อุ้ยใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้
ฮะ
มา นี่คุณนินตาบอกว่ามาชนะภายใน15 วิ
15 วิเหรอ
15 วิใช่มีคนเดา
เร็ว
อ๋อ
ถูกแล้วนะ
มาก
เร็วหรือไม่เร็วที่เขาพูดเนี่ย
ก็
ปกติเขาจะได้เร็วกว่านี้กันไหม
อุ้ยแต่หนูว่าเมื่อกี้เร็วมากนะคะ
จริง
ใช
หรอ
ใช่ถือว่าเร็วถือว่า
่
เร็ว
ถือว่าเร็ว
เร็ว
จริง
พี่กูดคือ
ก็คือ <laughs>
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ไม่แบบเนาะ
ใช
ใช
แบบเหมือน่เข้าข้างอ่ะคือมัน easy very very
่ อุ้ย
very
easy เลยอ่ะจริงๆเออ
easy สุด
อุ้ยสุดๆเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนี้ตะกร้าเราเป็นยังไงบ้างคะตะกร้าเรา
อุ้ยเดี๋ยวแอบส่องกันหน่อยดีกว่า
อุ้ย
ใช
ได้
ตะกร้าเดี๋ยวก่อนเรา
่
เลย
จะเริ่มเล่นกันต่อ
อย่ามัวแต่ดูเพลินนะคะ
บอก
จริงค่ะเพราะว่า
อุดหนุนกันด้วย
ถูกตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ25 นาทีอ่ะงั้นเดี๋ยวทางพี่กูรับมาเนี่ยก็บอกโปรลูกค้านิดนึงดีกว่า
ได้เลยค่ะก็วันนี้ชินฮันของเรานะคะก็คือขนยกทัพมาหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิมจิผักกาดขาวกิมจิหัวไชเท้าแตงกวาดองไชเท้าดองนะคะแล้วก็ยังมีน้ำจิ้ม2สูตรของเราด้วยก็คือเต้าเจี้ยวเกาหลีนะคะแล้วก็พริกแดงโคชูจังนั่นเองนะค
ครับผม
ใช
ใช่ค่ะ
ะ
่
อร่อย and easy ในการปรุงอาหารค่ะ
ใช่ homemade home ใจทำเองอะไรเองหมดเลยอย่างที่บอกว่าเธอและฉันฉันและเธอมีกันอยู่เท่านี้เท่านั้น
ใช่ เหมือนใช่ ใช่ ค่ะใช
นะ
่
นี่นะคะก็คือใครบอกเลยนะใครสั่งทันรอบนี้นะ
คะ
ค่ะ
คือบอกเลยว่าได้ของแบบเร็วทันใจแน่นอน
ใช่แล้ว
คือหมาม่ากลับไปเดี๋ยวหมาม่าทำละ
มาเริ่มเลยทำเลย
ความจริงเราทำทุกวีคนะคะเราทำทุกวีคเนาะก็คือไม่ต้องกลัว
อ่า
บอกแล้วค่ะ
ว่าแบบจะไม่ได้กินแบบว่าจะนานแค่ไหนถึงจะได้กิน
ของเรา สดใหม่มาก
สดใหม่มากทำทุกอาทิตย์จริงๆ
เพราะว่าใช่เราทำน้อยเราใช้ระยะเวลาในการทำนาน
ใช
จริง
่แต่แบบลูกค้าประจำส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบชอบกิมจิสดเพราะว่ามันจะยังมีความแบบไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเขาก็จะรีบซื้อตุนกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าบอกทุกครั้งเลยว่าอยากให้แบบทุกคนอ่ะเช็คสต็อกในตู้เย็นนะว่าแบบกำลังจะหมดหรือยังถ้าจะหมดแล้วก็แบบสามารถสั่งมาได้เรื่อยๆเลยเพราะว่า
ไม่ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
อยากให้แบบมีติดตู้เย็นไว้ทุกๆวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะครับผม
ใช่นะคะอย่าลืมนะแอบเปิดตู้เย็นนะคะอยากกินแต่น้ำเก๊กฮวยวันนี้กินกิมจิด้วยนะคะ
อืม ก็
ใช
คุณลูกค้า
ถูกค่ะกิ่นกิมจิกันด้วยนะแอบเห็นว่าในสต็อกตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วด้วย
่ อ่า
ว้ายรีบเลยนะคะทุกคนจ๋าก่อนที่เราแบบว่าอุ้ยจะแบบปิดโปรไป
นะคะ ซึ่ง ถูกต้อง
ใช่
เนาะ
ก็วันนี้
แล้ววันนี้ซื้ออะไรได้อะไรคะ
วันนี้ก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยแบบชินฮันของเราก็ collab กับ B Shield ด้วยนะคะ
ผม
ก็คือซื้อชินฮันครบ
<laughs>
1,299 บาทนะคะก็จะได้รับของแทนใจของเราไปเลยเป็น
ค่ะ
B Shield Hya Plus Booster Serum นะคะ1ขวดไปเลยค่ะ
ว้าว
นี่นะคะ
มูลค่าเต็มที่เราขายเนี่ยปกติก็คืออยู่ที่ 890 ค่ะ
890 บาทเนาะจ๊ะวันนี้ก็คือถ้าใครแบบซื้อถึงซื้อครบ
อันนี้ก็คือขอบอกเลยว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะแพ้ง่ายห่รือว่าบอบบางยังไงใช้ได้หมดค่ะเพราะบ้านเราเป็นพวกผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วค่ะ
1,299 ก็รับไปเลย ใช ใช่ ถูกต้อง
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่
ผม
นะครับแล้วก็
อืม
มีคุณพี่อ้อมบอกว่าสั่งแล้วค่ะ
ว้ายขอบคุณนะคะ
เย
เลิศ
เดี๋ยว
้
ผม
รอรับได้เลยนะ
ใช
ใช
ใช่
่
่
ถ้าใครสั่งไปแล้วได้รับของแล้วนะคะก็เวลาเราแกะพัสดุปุ๊บๆเนี่ยก็อยากจะให้รีบแช่ตู้เย็นเลยทันที
อืม อืม
นะคะแต่ว่าความจริงแล้วเราขนส่งเราอะก็คือเขาเรียกว่าส่งตอนเย็นที่สุด
อืม อ่า
นะคะ
เที่ยวสุดท้ายของไปรษณีย์
ไม่รู้ว่า TikTok ได้วันถัดไปเลยไหม
ถ้าของ
ประมาณ 2วันปะวัน2วัน
ประมาณวันสองวันค่ะใช่
สำหรับ
TikTok เขา
แต่ว่าถ้ามาต่าง
ใครที่
จะให้แบบ
จังหวัดก็ประมาณ3 ถึง 5 วัน
โอ
ปกติ้ไม่ถึงเนาะ3 วัน
2-3 วันก็น่า
สามวันก็ได้
เชียว
จะได้
แล้ว
ใช
แล้ว
ใช่แต่เรา
่
นะคะ
คือเขาส่งเร็วอยู่แล้ว
ก็คือสำหรับใครที่สั่งวันนี้ตอนนี้รอบนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
อืม
packing ให้เลย
ให้เลย
ถูก
packing ก็คือใครคะ หน่วย packing ของเราอะคะ
ก็ ฉันและเธอค่ะเธอและฉัน
เธอ
คือ
เธอละค่ะ
ทุกคนก็จะรู้ว่าเราแบบบ่อยๆไลฟ์บ่อยๆก็จะแบบคืดคาดคืดคาด
ใช่ทุกคนจะได้
สกอตเทปพัสดุกล่องใดๆ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ทุกคนได้ยินเสียงแล้วจะรู้ว่าเราไม่เคยงกแม้กระทั่งสกอตเทปค่ะ
พันกันแบบโอ้โหแน่นเปี้ย
ทำอย่างดีไง
ลูกค้าบางคนก็จะคอมเมนต์มาว่าแบบหนูพันมาซะหนูไม่กล้าแกะเลยแพ็คมาซะแบบโอ้เกรงใจคนแพ็คเลยอะไรอย่างเงี้ย แพ็คนี่ค่ะ
ใช่ แล้วก็แอบเห็นคุณพี่บอกว่าอยากซื้อกิมจิผักกาดขาวกับแตงกวาต้องกดตะกร้าไหนคะเอาจริงๆลูกค้าถ้าตอนนี้ตะกร้าแตงกวาอาจจะแบบมีปัญหาสักนิดนึงอันนี้อาจจะแบบลองทักทางแชทพี่กูได้นะคะเดี๋ยวมีแอดมินหลังบ้านตอบ
คอนเซปต์คุณมาจุ๋ม ได้ ทักแชทมาได้ทัก
ใช่แล้ว
ครับผม
แชทมาได้อ๋อแอดมินพี่เหรอ
จ้า
แอดมินไม่ไฮไลท์เลย
พี่เอง
ดูแอดมินพี่กูได้เลย
บอกแล้ว
inbox ทักแชทพี่กู๊ดมาได้เลยค่ะเดี๋ยวตอบ
ใช่ถูกนะเดี๋ยวจะมีทีมงานตอบ
ใช่นะคะ
ทีมงาน
ให้
ทีมงานก็คือ
ใช่
ทีมงานสืบ
แต่ว่า
เดี๋ยวขอตัดสินใจเดี๋ยวให้ทีมตัดสินใจแป๊บนึง
เธอ เธอแอนสามีเธอ นี่คือ
มีกันอยู่แค่นี้
นี่คือทีมงานหลังบ้าน
เดี๋ยวถ้าบอกว่าเดี๋ยวขอถามทีมก่อนนะคะอะไรเงี้ยก็ ถามกันเองเนี่ยค่ะ
ทีมเท่ากับ
มีกันอยู่แค่เท่ากับ
1 2 3 1 2 3
1 2 3 1 2 3อย่างนี้เลย
วนกันอยู่แค่นี้แหละค่ะ
เอ็นดูมากค่ะแต่ว่าถ้าสมมติตะกร้าอื่นเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ปกติ
ใช่
โอเค
นะคะยกเว้นแค่น้องแตงกวา
ครับ
อันไหนเรามาทวนว่าตะกร้าหนึ่งคือ
ต
ตะกร้าหนึ่ง
หนึ่งจะเป็น
ะกร้าหนึ่งจะเป็นตัวน้องออกหัวไชเท้า
หัวไชก็คือเป็นกิมจิ
ใช่ หัวไชเท้าดอง
อ๋อไชเท้าดองตะกร้าหนึ่งก็คือเป็นไชเท้าดอง
ใช่ ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
นะคะ
ตัวนี้
ผม
อุ้ยเหลือแค่10บ้านนะที่จะได้ไปอ่ะ
ทุกคน
ตอนสต็อกเหลือแค่10บ้านนะ
ใครยังไม่เคยลองหัวไชเท้าดอง มา กดไปเลย10บ้านสุดท้าย10บ้านสุดท้ายนะ
โอ้10เซตสุดท้ายนะคะ10 บ้านท้าย่นะสำหรับตะกร้าใหม่
ใช แล้วเดี๋ยวเราให้ดูชัดๆว่าแตงเอ้ยไม่ใช่ว่าไชเท้าดองของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ได้เลย
นี่เลย
นี่เลยเขาหนึ่ง
นี่ไชเท้าดองของเราก็จะบางเบอร์นี้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับนี้เลยเดี๋ยว
ใช่
คุณกู๊ดเดี๋ยว โอเค
ใช่ ยายา
บางมาก
ตัวนี้เนี่ย
โอ้ยมันบางแล้วก็แบบ
ใช่ตัวนี้เนี่ยก็คือ เพื่อให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังอะค่ะ
ครับผม
ครับผม
เพื่อให้มันน้ำซอสซึมเวลาเรากินเนี่ยเราไม่กินอย่างอนัญญานะคะเราต้องใช่
ซวบเลย
เราจะต้องแบบ
ซวบเลย
ใช
นี้ค่ะ
อ่ะ
่
ว้
ASMR นิดนึง
ก็ยังมีความกรุบกรอบ
าว โอ้โห
เว้ย
เฮ้ยไม่ธรรมด
เห็นไหมล่ะ
เพราะว่ามันมีหลายที่นะที่บางที่ก็จะแบบหั่นหนา
า
ครับผม
หั่นเป็นลูกเต๋าหรือว่าสไลด์หนา
ๆอะไรเงี้ย มันก็ยังอาจจะแบบ
ใช่
มีความขมหรือความแบบ กรุบใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าของเราอ่ะมาในคอนเซปต์แบบบางเฉียบ
แบบบางๆถูก
ใช
ๆเพราะเราต้องการให้แบบ
่
เออ ถ้าอย่างเป็นลูกเต๋าใช่ไหมเราจะคีบอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมันต้องกินอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่แล้วเราทานง่ายด้วยนะคะ
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
เนอะ
ถูกต้องเรายิ่งแบบน้ำดองที่เราเคี่ยวเองอะค่ะก็คือ2 ชั่วโมงนะทุกคน
ใช่ เพื่อต้องการให้แบบ น้ำซอสซึมเข้ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อร่อยแบบหอมหวานมากเลยอะมาเปรี้ยวหวานกำลังดีมากเลยอะ
ใช่ ตอนนี้เริ่มแบบ
อันนี้เก็บได้นานกี่เดือนคะมา
อันนี้เริ่มหิวอ่ะ
เริ่มหิวค่ะเริ่มหมดตัวอย่างเริ่มไม่มี
อุ้ยจริง ใช่
ตอนนี้พี่ค้าท้องร้องโคกๆเลย
ใช่แล้วคือถ้าสมมติใครดู
หลังว่า
มีไก่ทอดไหม
อยู่ทางบ้านนะดูอยู่ทางบ้านคือแบบหิว
หิวถ้าหิวกดได้เลยนะคะ
กดได้เลย
ใช่
ครับผม
อันนี้ก็คือ10บ้านสุดท้ายนะที่จะได้ไปสำหรับ
ใช
เท้าที่
ตัวนี้
่
low stock ค่ะใช้
ว้าย
low stock ค่ะ
ลงสต็อกแล้ว
ว้าย เพราะว่าตอนนี้ประมาณ10บ้านแล้วก็มีคุณปังปอนค่ะบอกว่าฝากแจ้งเรื่องของบูธด้วยนะคะ
อ๋อเรื่องออกบูธ
ได้เลยอันนี้เดี๋ยวไปติดตามในเพจอีกทีอัดคลิปไว้แล้ว
ใช่เดี๋ยวรออุติไปก่อน
อัดคอนเทนต์ไว้แล้ว
อุ้ย
อัดคลิปโปรโมทไว้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะชุดนี้
เรียบร้อย
อนัญญาใช้คุ้มมาก <laughs> ใช้คุ้มมากค่ะจริง
จัดแบบจัดบ้านฉากใหม่เรียบร้อยเลยนะคะ
ว้าว
ใช่
เดี๋ยวแม่ขอแนะนำเลยนะของดองเนี่ยสมมติว่าคุณทอดไก่นะแล้วคุณเอาตัวน้ำจิ้มเนี้ย
มา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทอดไก่
เออราด ราดบนไก่เลยก็ได้ ถ้าสมมติว่าเป็นชิ้นๆนะ ก็ราดบนไก่เลยแล้วไก่คำหนึ่งกับอันนี้คำหนึ่ง
หิวเนาะ
อุ้ยแบบ
วัน
ไก่ทอดอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ ไก่ทอด
หรือว่าจะจิ้มก็ได้สำหรับคนที่แบบมีเด็กด้วยใช่ไหมคะเราก็อย่าละใช้จิ้มเอา บอกเลยว่ายี่ห้อใช่
แซ่บอร่อย
แซ่บ
อร่อยมากมันเข้ากันมาก
นะคะ ใช่ตอนนี้ก็คือแบบกดตะกร้ากันได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เริ่ม low stock แล้วนะ
ใช่แล้วก็คุณพี่ปอ
ใช่สั่งไปเยอะๆรวมๆกันได้เลย
ใช่แล้วนะคะพี่ปอบอกว่ารีวิวกองเชียร์ด่วนเสียงดีมาก
ใครอยากให้รีวิวนะคะ
ไม่แผ่ว
ทุกคนจะต้องซื้อให้หมดเพราะเดี๋ยวมาม่าจะได้รีวิวแพนด้าพร้อมกองเชียร์ทีเดียว
เออ
เอา
ไม่ก็ไม่ได้อยากจะ show off อะไรนะ แค่คนถามเข้ามาเยอะโอ๊ยมันเปลวแล้ว
ออกออก <laughs>
ใช่ คนถามเข้ามาเยอะเพราะรู้สึกว่าหลายคนกำลังจะไปจีนนะคะก็เลยอยากจะดูว่าเราจะสามารถไปหาแพนด้าขี่มอเตอร์ไซค์ได้ที่ไหน ที่เรียกแพนด้าเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าเฉิงตูเนี่ยก็คือเมืองแห่งแพนด้า
แพนด้า
พอดีแม่ไปเฉิงตูถ้าคุณไปกวางโจวหรืออะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรก็ตามนั้นน่ะ
มีคนถามมามาด้วยนะว่าในอนาคตอันใกล้มีสิทธิ์จะทำจิ้งหรีดมาขายบน
ว่า
TikTok ไหมคะ
อุ้ย
ตอนนี้ก็คือสั่งได้แบบเขาเรียกว่าแบบ VIP ที่บ้านสวนเท่านั้นนะคะ
คือ
เท่านั้น
ใช
ใช่ค่ะ
่
ทักแชทมาค่ะทักแชทมาค่ะ
ทักแชท
ก็ได้เราได้รู้ว่าความต้องการเท่าไหร่
<laughs> safe สุด safe zone
แอดมินตอบใช่ไหมคะ
วันนี้
เดี๋ยวแอดมินตอบค่ะแอดมิน
เพิ่งขิงลูกหยกๆนะคะว่าจิ้งหรีดของม้าเนี่ยหมดภายใน
3 นาที
3 นาที โซเอาภายใน3นาทีลูก
ใช่คือไม่สามารถมา pre-order จองกันก่อนได้นะ คือเดี๋ยวเราจะประกาศเอง broadcast เองว่าแบบเราจะลงวันที่เท่านี้ช่วงเวลานี้ให้ทุกคนรอกดได้เลย
ขายแบบดิ่งๆ
ใช่
skill การกดทุกคนมีอยู่แล้ว
จริงไม่งั้นต้องแบบว่านี่ปักแจ้งเตือนไว้นะใช่ไหม
ป่าแจ้งเตือนได้เลยนะคะ
ใช่เพราะว่าครั้งแรกเราไม่ได้ปักเนอะโพสต์ขึ้นไปถึงเนี้ยแบบหลายคน
ติดตาม งงเลย
หลายคนเขาก็บ่นว่าไม่ตื่นกันล่วงหน้าใช่ป่ะ
เราก็เลยอันนี้เราก็เลย broadcast เตือนกันล่วงหน้าวันเวลาเรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ เนี่ยกดกดกดกันนะจิ้งหรีดจะได้เอาไว้ขิงลูกได้เยอะๆครั้งหน้าขอ2 นาทีพอนะคะ
แต่ว่าเราควรทำให้เยอะขึ้นปะมา
มันอยู่ที่ว่า มันสถานการณ์เนี่ยจิ้งหรีดมันสามารถร้องได้ไหมเพราะเขาบอกว่ามันร้องแล้วถึงจะมีไข่เพราะว่าจิ้งหรีดที่เราเอามาเนี่ยทุกตัวมีไข่หมดเลยใช่
มีไข่หมด คือจิ้งหรีดที่เราเอามาก็คือจะแบบตัวใหญ่ๆเป้งๆแล้วก็มีไข่
ไข่เต็มๆเลยใช่
หอมมัน
ใช่ครั้งนี้ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
<coughs> มันหาอะไรติดคอ
ใช่ เอาอีกแล้วเธอ เดี๋ยววนเข้าเรื่องติดคออีก
<laughs> แล้วจิ้งหรีดของเรามันสามารถทานคู่กับเครื่องเคียงเราได้ไหมคะ
ถ้าไม่ได้จิ้งหรีดฉันจะไป
อยากลองนะ
ถึงเกาหลีเหรอคะไม่อยาก
เออ
บอกว่าเธอไอดอลเธอประทานเขาเธอใครๆก็ได้ชิมของฉันแล้วนะจ๊ะ
เนี่ย เคลียร์หูแบบ
ฉันก็ไม่อยากพูดเต็มปากเต็มคำเพราะว่าแบบเดี๋ยวจะหาว่าแบบเยินยอในฝีมือของตัวเอง
ไอดอล เออ
เข้าใจไหม
ริ้นเป็นอะไรกันเนี่ย แต่มันเริ่มสั้นลงสั้นลงเลย
เรา โหวานหวานหวาน
มีลูกค้าบอกว่าเมื่อวานได้กินจิ้งหรีดมาครั้งแรกในชีวิตอร่อยมาก
โอ้ ครั้งแรกในชีวิต
รีวิวด้วยขอบคุณนะครับผม
เห็นไหมล่ะ เขาบอกว่ากินกับกิมจิได้อยู่นะแซ่
แซ่
บ
บเลิศ
ได้ค่ะ ขอบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยทานแล้วเนี่ยทุกคนที่ได้ชิมแล้วจะบอกว่า I cannot stop it
จะต้องมีรอบต่อไป
ใช่
แล้วเราก็จะต้องทำต่อไป
ฉันก็
บอกเลยว่า
จะบอกว่าทำทีคือแบบครัวมันมาก
อยากกินเหมือนกันอยากกินจิ้งหรีด
คือครัวมันมากไม่รู้สิคะมันคุ้มกับบัวหิมะไม่รู้เปล่าเนี่ยมันกระเด็นเยอะมากเลยอะค่ะ
ครัวแบบมันมากอ่ะ เป็นจุดๆ ไม่เพราะว่ามันต้องทอดจิ้งหรีดเนาะมาเนาะ
ใช่คือ
ใช่มันก็จะโป๊ะปะปะปะโป๊ะโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ทอดพวกเราจะต้องทอดพวกสมุนไพรก่อนใช่ไหมพวกใบมะกรูดอะไรเงี้ยเพื่อเอาตัวน้ำมันนั้นนะมาทอดจิ้งหรีดอีกทีหนึ่งให้มันเข้าไปใช่
ค่ะ
อ๋อแล้วจะแบบมีกลิ่นสมุนไพรเบา
ถูกต้องไม่เบาอ่ะคือแบบ
Yes ไม่เบาค่ะ
ได้ถึงเครื่องถึงพริ่กถึงเครื่องแกง
ใช ค่ะ เราใช่ซอย14ได้กลิ่นทั้งซอย
ใช่ ได้กลิ่น ใช่เวลาแบบไปปั่นจักรยานกลับมาก็แบบเหมือนใครทำต้มยำอะไร
ตั้งแต่ 1 ถึง 4
อ๋อบ้านเรานี่ หอมมากหอมมาก
คือแบบ ถ้าเรากดกินเลยนะ
หอมทะลุบ้านแล้วข้างหลังบ้านเราเป็นโรงงานเหมือนไอศครีมอะไร something ก็คือไม่อยู่
ใช่
เรากบหมด
กลิ่นข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นโรงงานท็อปปิ้งไอศครีมซึ่งตอนที่เขามาซื้อจะบอกว่าใช่เช้าเช้าคุณจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในฝันอยู่ในดินแดน
วานิลาวานิลา ช็อกโกแลตอะไรเลย
ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีกลิ่นวันนั้น ตกเย็นก็กลิ่นจิ้งหรีดค่ะ
เรากลบหมด กิมจิละกิมจิเราก็กลบอยู่นะ
กลบหมดอะ
ใช
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าคนแบบชอบกินอ่ะมันทานเล่นๆได้แล้วเอาจริงๆแมลงอ่ะมันเป็นมีโปรตีนด้วยใช่ไหม
่
โปรตีนใช
โปรตีนสู
่
คือมาม่าทานแบบ
งมาก
โปรตีนสูงมากจริงๆใช่ค่ะ
จริงค่ะ ครับผม อุ้ยเอาจริงๆคือแบบว่ามันไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะแล้วอนาคตใครจะไปรู้เนาะแบบแมลงอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องกิน
อืม เนี่ยคือใช่
แทนอาหารก็ได้นะมาม่า
เฮ้ยเฮ้ย
พยายาม
อ่า
จะ
เฮ้ย
ไอดอลมาเนี่ย
พยายาม
มีโปรตีนมาก
ใช่
กินกันสดๆ
ถูก
อยากจะนำแมลงของฉันเนี่ยแบบ
ฮะ
สู่โลกอยู่เหมือนกันนะอันนี้เป็นความแค่ความคิด
แมลงอ๋อฟาร์มจะทำฟาร์มเหรอ
อะไรนะตอนเนี้ยที่เราคัดได้เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเหมือนกับว่าทำเล็กๆให้เขาถ้าสมมติว่าเราสั่งซื้อเนี่ยมันจะไม่สามารถแบบคัดได้ไงคะเข้าใจไหม
อ่ะแต่ใครจะไปรู้สิ่งที่มาทำอาจจะเป็นสิ่งที่โลกอนาคตต้องการก็ได้นะ
โลกอนาคต
จริงๆอะมา
ตอนนี้ 60 แล้ว
โลกอนาคต
อนาคตอันใกล้นี้แม ยังดูไม่จิ๋วเลย
ตอนนี้ 60แล้วนะคะอนาคตกี่ปีดี
แต่เขาบอกว่าคนเราอยู่ได้ถึง100 ปีนะมา
จร
เรา
โอ้ my god เลยใช่ไหม
ิง เกินร้อยไปเลย
เราเพิ่งครึ่งชีวิตมา
เออ
ถู
เอ๊
ก
ฉันถ่ายทอดให้เธอ
เออ โอโอเค
เธอรับไปละกันนะ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
มรดกอันนี้
ทำจิ้งหรีดทอดสมุนไพรโอเค
ไม่ชอบถูก
จริง อ่ะงั้นเดี๋ยวให้มาทวนโปรอีกสักรอบแล้วกันเพราะว่าจริงๆตอนนี้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเรามีเวลาไลฟ์อีกแค่ประมาณสัก10
ได้เลย อืม
นาที
อืม
แต่พูดเลยเดี๋ยวแอบเล่าให้ฟังวันนี้ขึ้น
อืม
low stock หลายตะกร้ามาก
ว้า
ว้า
แต่อันดับหนึ่ง
ว
ว
ยังคงเป็นตัวผักกาดแก้วผักกาด
อ่ะใช่
ผักกาดกิม
ประกาศ
ผักกาดกิมจิผักกาดกิมจิผักกาดกิม
จิผักกาดขาว
เอาแล้วค่ะ
จิ อันดับสองเป็นไชเท้า
ทีมงานเราเริ่มเปลี่ยน
ว้าว
อันดับสองเป็นไชเท้า
เปลี่ยนวัตถุดิบ
และอันดับสามจะเป็นเขาเรียกว่าตัวที่เป็นไชเท้าแผ่นบาง
อ่าใช้เท้าดอง
เจตาดอง
ขายดีมากลูกค่ะ
ขายดีมากขายดีมากอันดังนั้นวันนี้ใครยังไม่ได้ซื้อนะคะซื้อได้เลยแล้วก็ให้พี่กูกับหมามาทวนโปรให้ฟังอีกรอบแล้วกัน
ได้ค่ะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะก็โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะคือเป็นชินฮัน collab กับบีชิวด้วยนะคะใครซื้อคำทำไม
แบรนด์ใหญ่ทั้งคู่ค่ะ
แบรนด์ใหญ่ทั้งคู
แบรนด์ให่ญ่ทั้งคู่ collab กัน
นะคะ collab กัน ก็คือซื้อกิมจิของเรานะคะครบ
ใช่
1,299 บาทนะคะก็จะรับไปเลยนะคะตัวเซรั่ม
อืม
B Shield Hya Plus Booster Serum ของเราไปเลยค่ะ1ขวดจ้า
ใช่
นี่นี่นี่อย่างนี้เลยนะคะ
เออใช่แล้วครับ
ลูกค้าประจำเราก็จะรู้ว่าแบบ
นี่ก็ ใช่แล้วคือสามารถซื้อได้ทุกตะกร้าเลยนะรวมกันให้ได้1,299
ใช่
บาท
ถูกต้อง
ใช่อันนี้ก็
เอา
นะครับ
เป็นโปร
อย่างนี้ให้
ผม
พิเศษ
ความจริงวันนี้ลองแอบกดดูว่าถ้าสมมติอยากให้ถึง
อืม
1,299 ทำยังไงคุ้มความเป็นจริงกดเป็นตัวผักกาด1ไชเท้ากิมจิ1 น้ำจิ้มอีก2 แล้วก็กดตัวที่เป็นเขาเรียกว่าไชเท้าแผ่นบางอีกสัก2แล้วก็เลือกระหว่างตัวกิ
อืม อุ้ย อืม
ตุนตุน
มจิ อีกสัก1อันความจริงได้ไปเลยประมาณ 8-9 อย่าง
ใช
ของขวัญอีก
อุ้ยคุ้ม
่
1 รวมเป็น10จ่ายแค่
นะ
1,299
คือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องกินคนเดียวคือแชร์ความอร่อยนี้
แช่
ให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนๆมิตรสหายอะไร
ใช่
เหมือนได้ทุกอย่าง
ได้หมดไปฝากของฟงของฝาก
เหมาะใช่เหมาะสำหรับแบบเนี่ย เขาเรียกว่า
ครอบครัว
weekend ใช่ไหมคะที่คุณจอยกันนี่เหมาะมากๆเลย
อ่า ใช่
ใช่นะครับผม
ใช่
มากัน
นะ
ได้เลยอ่ะ
เป็นทีม
มากันได้เลย
งั้นเขาเรียกว่าให้หม่าม้ากับพี่กู๊ดลองเขาเรียกว่าเล่าให้ฟังฝากไว้ด้วยกันว่าในไลฟ์ต่อไปเนี่ยเราจะมาเจอกันในมิติไหนบ้างดีกว่า เร็วๆนี้จะมีตั้งใจว่าจะไลฟ์อีกเมื่อไหร่ เป็นการ spoil บอกแฟนๆได้เลย
ไปมิติไหนแล้วอะ ลี้ลับ
มีแผน ไหม
The Ghost
ลี้ลับ
มามีแผนไหมไม่มี
เราเรื่องผี
มิติลี้ลับ
เราจะมาในธีมอะไร
จะ ขาจิ้งหรีด
ไม่ได้
คุณเล่นไหมคะ
ฮาโลวีนเหรอ
แต่ว่าใส่เขาเรียกว่ามาสคอต
อ๋อ จิ้งหรีดจิ้งหรีดว้าย
จริงหลี พันบก
หรือว่ามาในไลฟ์ของแพนด้า
เฮ้ยโอ
เฮ้ย
โอ้ my god คือถ้า
<laughs>
เอาแล้ว
จะมาสคอตแพนด้าเนี่ยอาจจะลืมกลิ่นไปนิดนึงต้องกลับไปเฉินตูค่ะ
กันยาย
ได
น้ ตุลาคมก็เป็นฮาโลวีน แต่งผีไหม
ว้าย
ไปถึงตุลาเลยเหรอ
อุ้ย
แต่งผีไหม
เนี่ยขายแบบกลัวรวยมากจริงๆค่ะ
ทำเอาสังคม
อุ้ย อีก2 เดือนเองนะ
ไม่แต่อย่างที่บอ
2 เดือนเองนะ
ใช่
กว่า
2 เดือนเองนะ
ใช่เห็นไหม
ไม่แต่อย่างที่บอกว่าลูกค้าประจำของเราเขาก็จะรู้
ทุกอย่างถึงเป็นตำนาน เพราะเราขยันไลฟ์ยังไงคะทุกคน
ตำนาน ไม่แต่เราก็ไลฟ์ทุก week อยู่แล้วความจริงไลฟ์ทุก
ใช
week นะคะเพราะว่าเราก็
่
แต่ random นิดนึงใช่ไหมพี่กู๊ด
ทำทุก week จริงๆ random random ใช่แล้ว
random ใช่ไหม
เรด
บางวันก็แบบว่าอีเวนต์ในเป็นเซเลบ
อู้ตุ๊จี
อ่
เป็น
ดีตุ๊
า
เซเลบ
จี
อ่าออกแนวใส่เศษเยอะ
ใช
เป็นเซเลบ่
ใช่
ใช่นี่คุณพี่วรุณยุพาบอกรอเอกจิ้งหรีดค่ะ
ค่ะ ไปแบบ
ว้า
บอก
ว จะมีไหมคะอนาคตจะมีตะกร้าใน TikTok ไหมคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อาจจะแบบเปิดหนึ่งสองสามชิ้นเลยสอง
ปากกา
เปิดสักสาม
ก็ต้องรอ
เออ
ตั้ง
ลุ้น
รู้สึกชอบมาก
สัก10 ออเดอร์ไหมคะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
อ่า
สิบอเดอร์เลยเหรอ
อันโอ้โห
อุ้ย
เออ
แต่มันทำงาน
คือ
อาจจะเป็นแพ็กเกจ
ใช่ คือเผื่อเวลาให้แม่ได้เที่ยวบ้าง
ซื้อ 10
เข้าใจแล้ว
เข้าใจโอเค่
ใช
ไม่ได้เลยคุณลูกค้าแต่ว่าฉะนั้นก็คือถ้าแต่ว่าถ้าสมมติ
ก็
ครับ
ใครอยากได้จิ้งหรีดเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าอุ้ยไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่าง
ได้เลย
ใช่มาบ้านสวนได้เลยทักแชท
งี้เนาะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเรามาจัดโปรเฉพาะในไลฟ์ให้
ได้เปล่าวะไม่ได้ใช่ไหมะไม่รู้สิเดี๋ยวต้องถามหลังบ้านค่ะแอดมินหลัง
จ้า
แอดมินคะ
บ้าน
แอดมินหลัง
ทักแชทมา
ทักแชทมาได้
บ้าน
ได้เลย
แอดมินได้เลย
เลย
แต่ความเป็นจริง
นะคะ
ทักแชทว่าแอด
อ่ะ
ใช่ว่า
ง่ายมากทักแช
มิน
ใช่เพราะว่าหลายคนบอกว่าแบบมันสะดวกเวลาจิ้มตะกร้าใช่ไหม
ทได้ ใช่ค่ะมาใช่ใช่พอ
อ่า
ใช่
มันมีตะกร้าปุ๊บแบบเขาอยากจะเข้ามาหามาเมื่อไหร่ก็ได้สมมติว่าวันเนี้ยนึกอยากกินกิมจิก็คือซื้อในตะกร้าได้เลย
อืม อันเนี้ย อันนี้แม่เข้าใจนะเพราะจริงๆตอนเนี้ยทุกอย่างที่ F เนี่ยให้เก็บเงินปลายทางค่ะเพราะโอนไม่เป็น
อ๋อ
มันยังเข้าระบบไอ้อย่างนั้น
โอ้
ใช่ใช่
ไม่เป็น
แต่
แต่ว่า
เลยอ่ะ
ของของเราไม่ม
อย่างวันเนี้ยแต่ตอนีนี้เราอาจจะยังไม่ได้เปิดปลายทางเป็นเขาเรียก่
ใช
เออ
ว่าช่วงทดลองระบบ
ไม่ใช่อันนี้หมายถึงว่าถ้ามีตะกร้าเนี่ยมันจะเหมาะกับรุ่นเบบี้บูมไงใช่
ทดลอง ทดลองกันมานานมาก
แต่ไม่คือไม่เป็นพี่บูมค่ะ
ไปไปทาง
เบบี้บูม
เจนซี
แต่มาคือแบบ
ไม่รู้ว่าเพิ่ง
มาเจนซี
อย่างนี้เลย
ซีหรอเพิ่งไปเปิดดูไงเห็นเขาบอกแบบโอ้โหฉันเป็นเบบี้บูมเลยแบบเนี้ย
เบบี้บูมเมื่อจาเรไม่ใช่
ชื่อมันเด็กเด็ก
อายุอาจจะเบบี้บูมไงแต่ว่าจิตใจแบบ
เจนซี
โอ้ ไหนขอ
ขอ
แซบแซบ
มา
ได้เจนซี
ขอท่าจะซีนะคะ
เขาจะที่ไหน
นี่ไง
อย่าบอกนะ
นี่ไง เรฟเฟอเรนเรฟเฟอ เรน
Gen Z ใช่ไหม
นี่อ่ะ
แปลกๆค้างเลยเหรอ
เรื่องพวกนี้ เรื่องพวกเนี้ย
ค้างเหรอ
ไม่เอาไม่ค่ะ
โอ๊ย
เอาไม่ค่ะ
เราค้างท่าเราแบบเอ๊ะ ไม่ได้
กำลังโพสดี
อ่ะ
คือตอนนี้คือคน
เลย
เออ
แคปหมดแล้วนะคะ
เออนั่นแหละก็ตอนนี้ก็คือ low stock ทุกตะกร้าก็อยาก
ตายแล้ว
ใช่ใช่โดยเฉพาะไชเท้า
ให้ หมดไปเลยทุกคนไชเท้าดองตอนนี้ก็คือแบบใกล้หมดแล้ว
ผักกาดก็น้อยแล้วขนาดผักกาดก็เยอะนะ
ผักกาดก็น้อยแล้วนะคะก็คือช่วย
ใช่
F กันให้หมดกันเลยวันนี้นะคะใ
ใช่
ใช่
ห้โซเอาไปเลย
หรือใครที่แบบเอาลงตะกร้าไว้อะยังไงก็อยากให้มาชำระเงินเนาะ
อ่า
กับเราก่อนสักเที่ยงคืนนี้ละกันเดี๋ยวเขาเรียกว่าหลังบ้านอาจจะ
อ่า ก็คือกดแล้วก็คือชำระเงินด้วย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่คือ มันมีบางคนที่ชอบเอาลงตะกร้าไว้แบบนั้นแล้วลงไว้แล้วอารมณ์แบบว่าอ่ะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จ
อ๋อ เราแหละ
อะไรอย่างงี้อ่ะเราแหละแล้วจะใช้
เราแหละ
มาเลยว่าไลฟ์จบแล้ว
แอดทุกแก แอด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 
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าอย่างนี้ละกันเดี๋ยวอาจจะเขาเรียกว่าขอทางคุณกูดว่าเดี๋ยวอาจจะขอเปิดแฟลชตัว 1,299 เนี้ยให้ถึงสักเที่ยงคืนได้ไหมถึงเราลงไลฟ์แล้วคนก็ยังสามารถที่จะได้ไหมโอเคไหมอ่ะได้
ได้เลยจัดไป เสียวอยู่ เสียวอยู่ของชินฮัน ได้เลยได้เลยเปิดไว้
ขอเปิดยาวนิดนึงให้คนเขาได้มีเวลาจ่ายเงินหน่อยเพราะพฤติกรรมคนเดี๋ยวนี้ดึกขึ้นดึกขึ้นดึกขึ้น
ได้เลยจัดไป อ่
อ๋อใช
ใช่
่
ปกติมาม่ากับพี่กุ้นนอนกี่โมงคะ
า
เออ
ของถ้าหนูอะ3-4 ทุ่มก็นอน
ใช
3-4 ทุ่ม
แล้ว
่
ใช่ก็ต้องส่งเจนนอนไง
เออ ใช่
แต่นี่วันนี้มาไลฟ์ก็ทำใจอะว่าแบบต้องนอนกี่โมง
เจนนี่เลย
โอ้
เจนมาด้วย
ตอนนี้เจนอาจจะหลับแล้วเหมือนกัน
ด้วย
เหรอ
ใช่เจนอาจจะค่อย
เจนยังเหลือนะแรงเจนยังเหลือเยอะเลย
จริงๆอยากจะบอกเลยค่ะว่าอนัญญาหลับก่อนลูก
จริงหลายครั้งมาก
ใช่โอ้โหสงสารเหนื่อยอ่ะ
เออ แอบหยิกหนูทำไม
โอเคได้แล้วว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่กู๊ดกับหมาม้าลาทุกคนละกันแล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ
ได้เลยจ้ะ
อ่า
ขอบคุณทุกออเดอร์
ค่ะ คุณแม่เลย
ใช่ก็ขอบคุณทุกอย่างที่คอยสนับสนุนเรานะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์เลยทุกครั้งที่ไลฟ์แล้วก็ถึงไม่ได้ไลฟ์ก็ยังเข้ามาอุดหนุนกันเรื่อยๆจากก้นบึ้งของหัวใจค่ะสายันก็มาขอบคุณค่ะ
เออ ได้นะคะโอเค
ได้ค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเจอกันไลฟ์หน้านะคะซึ่งก็น่าจะเป็น
อืม เร็วๆนี้แหละใช
อาทิตย์ต่อไปเร็วๆนี้ coming soon นะคะก็มาเจอกันได้พูดคุยเม้ามอยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครแบบว่าสงสัยอะไรตรงไหนนะคะก็
่ ใช่ ถามมาได้
สามารถแบบทักแชทกู๊ดมาได้เลยแอดมินคนนี้จะเป็นคนตอบคุณเอง
โอเค
ได้แล้วครับผม
ได้
ใช่
ทุกอย่าง
เลยได้เลย
อนุญาตให้เธอแล้ว
จะพยายามทำเมนูใหม่ๆลงเพจนะคะให้ทุกคนได้
อ่าใช่
เอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปปรุงให้คนที่รักที่บ้านได้ทานกันใช่
ใช่ เป็นแบบเมนูไอเดีย
จะขยันขึ้นค่ะใช่
รอติดตามเลย
รอติดตามเลย
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยว
รอ
ใช่
รอเลย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะงั้นวันนี้หม่าม้ากับน้องกูต้องลาไปก่อนนะทุกคน
โอเค
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บา ย สลังเฮ
เฮ้ยใครวะ
สนใจเปล่า